สวัสดีค่ะ ส่องประวัติคลอดีน อายุแค่ 22 ปี แต่ประวัติสุดทึ่งบอกเลยว่าไม่ธรรมดาค่ะ เปิดตัวคบกันอย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่ของคลอดีน อทิตยาเครก และนางเอกซุปตาพลอย เฌอมาลย์ค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เรียกได้ว่าน่ารักแถมยังทำหลายๆคนถึงกับฮือฮาอีกด้วยค่ะ และสำหรับคลอดีน อทิตยาเคลกหรือมะลิฮอร์โมนวัยวาวุ่น 3 เกิดวันที่ 13 มิถุนายน 2542 เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกัน เกิดที่ประเทศไทย ต่อมาค่ะ เมื่อเธออายุ 8 ขวบได้ไปศึกษาอยู่ที่อเมริกา ก่อนจะกลับมาเมืองไทยตอนอายุ 14 ปี โดยศึกษาที่โรงเรียนศรีวิกรค่ะ ด้านชีวิตในวงการบันเทิงค่ะ คลอดีนเริ่มเข้าวงการบันเทิงจากการประกวดกิจกรรมค้นหานักแสดงหน้าใหม่ในโครงการ Hormones The Next Gen ความสามารถของเธอโดดเด่นจนโดนใจคณะกรรมการทำให้ติด 1 ใน 12 คนค่ะ จนกระทั่งได้มารับบทมะลิในซีรีส์วัยรุ่นชื่อดัง Hormone 3 The Final Season ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ คลอดีนก็มีผลงานการแสดงและงานอื่นๆตามมาอีกเรื่อยๆ ในฐานะนักแสดงสังกัดนาดาวบางกอกค่ะ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2564 ทางนาดาวก็ได้ออกประกาศสิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงของคลอดีนค่ะ เนื่องจากมีความตั้งใจไปศึกษาต่อและเริ่มทำธุรกิจอีกด้วยค่ะ ปัจจุบันคลอดีนผันตัวเป็นดีเจเปิดเพลง เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความชอบของเธอค่ะ